ใช้ไอ้ ไม้เซลฟี่ ถ้าจะอ่าน
เอาฟัง โอ้ต้องจะบะเจาะแจ๊ะ
ชื่ออะไรนะ
ต้องจะบะเจาะแจ๊ะ
ตั้งชื่อให้สัตว์ด้วยเหรอ ตั้งจะบะเจาะแจ๊ะ
ต้องจะบะเจาะแจ๊ะนู่นไงเดินดู
<laughs> มันคือนกเปล่ามันคือนก
ควากุก
กุ๊กกุ๊กอย่างเงี้ยเปล่า
ตุ๊ตุ๊ ชาเดอ ชาดูกุ๊กกุ๊กบายบาย
จำได้ไหมชื่ออะไรขออีกที
ชาดูกุ๊กกุ๊กบายบาย
โอ้จำได้จำได้ โอ้ butterfly
ตาตูผีเสื้อ
โหแถวนี้ก็นกเยอะนะ เฮ้ยป้าชอบปีกวางตัวนี้ด้วยที่มันเหมือนนิทานไอริ ที่มันมีแบบจุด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 อะซ้ายมือนี่ลูก
Like Bambi
เหมือนแบมบี้อะ ที่มันมีลายจุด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 อะ
เนี่ย เนี่ย Here
เนี่ย
สวยนะ
นะมันน่ารักดีอะ
ใช่ มัน Bambi
โอ้โหแล้วก็นี่รังนก
It's like Bambi.
เพียบเลยนกมันอยู่บนรังจน
จำเป็นบิดมาได้แล้ว อ่านใหม่
You have to read again this. โอ้ตัวนี้เจ็บขา
ไหน
ตัวนี้เจ็บขาหลัง
มันไม่ค่อยสบายมั้ง
มันเดินกระเพกกระเพกนิดนึง มันเมื่อย
เขาชิดซ้ายกันเพราะว่ามันต้องมีตัวอะไรน่ารักน่ารักหรือเปล่า
เอ๊ะหรือว่ามัน เดินอย่างนี้กันอยู่แล้ว
ไม่หรอก น่าจะมีตัวอะไรน่ารักน่ารักอยู่แถวนี้นะเขาเลยชะลอดูกัน โอ้ตัวนี้มานอนข้างน้ำเลยสงสัยจะร้อน โอ้โห นี่เขาเขียนบอกว่าห้ามลงจากรถ โอ้โหนกเพียบเลย
เขาบอกว่าเขียนว่าห้ามลงจากรถอะ
ฮะ
ทำไมเขาเขียนห้ามลงจากรถ
โอ้โห เขากลัวนกขี้ใส่หัวเราหรือเปล่า
ก็ไม่อยากให้เราไปรบกวนสัตว์นะลูก เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะตกใจ
ดูดี
กลัวคนออกไป แล้วสัตว์ก็จะตกใจ
อาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้
ซาฟารีเวิลด์เปิดแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่เราต้องบันทึกไว้ด้วย
อืม
บันทึกเสียงไว้ด้วยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
ที่20เท่าไหร่ปะ
จะได้จำได้เป็นที่ระลึก
20 28แล้ว
วันที่28เดือน
เดือน11จ้า
11พฤศจิกาละ 2000อะไรนะ 22 21
เอ็ด 21
2021
22ตลอด
งงตลอด มันบินโฉบน้ำฟุบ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 เลยลิดูดิ
แต่มันมีหนึ่งสอง
ตัวนี้นอนอาบแดดอยู่หลับ
สามสี่
เฮ้ยกวางเข้ามากินหญ้าด้วย
โอ้ไอเห็นแผลมันด้วย ป๊าป๊ามันน่าจะเจ็บนะนี่เห็นแผลมันมา
จริงเหรอ
แดง
อุ้ยตัวนี้มีหงอนอีกแล้วป๊าป๊าชอบนกตัวที่มีหงอนเนี่ย โอ้โหตัวนั้นเหมือนนกกระเขาเรียกนกกระจาบป่ะล่ะ คอมันห้อยๆนั่นน่ะ เจ๋งมากเลย
อ๋อนี่เหมือนต้นไม้หัก
หืม
เหมือนต้นไม้หัก ต้นไม้หักจริงด้วย
ไอรีชอบไหมคะ
ป๊าป๊านกเป็ดไปต้นไม้หัก
นกปีนป่ายเลยเหรอเขาบินขึ้นไปหรือเปล่าลูก
เว้นลงมานกเป็นป่าย มันเขาเป็นไม้ มันเขาเป็นไม้
ตัวนี้น่ารักป๊าป๊าชอบขาวดำตัวนี้ นี่
ก็ช่อง
เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยค่ะสีชมพูตัวขาวกับดำเนี่ย น่ารักไหม
ลูก
ลูก ชื่ออะไรดีตั้งชื่อลูกว่าอะไรดี
นี่ข้างบนนะเป็นปุ่มฟลามิงโก้นะ
กำปุง
ที่กำปุง
อะไรนะ
กำปุง
ลูกกำปุง
กำปุง
เอาละเดี๋ยวจะเข้าโซนเสือแล้ว ออกไปโซนเสือแล้ว ถ้าจะออกอะเลี้ยวออกตรงนี้เลยเนี่ยถ้าแบบรีบอะนะ
อ๋อเขาให้ออกทางเดิมใช่ไหมอ๋อทางลัดออก
มันจะวนเนี่ยนี่ถ้าเราจะเข้าเราไปเข้าโซนเสือนี่เป็นประตูไฟฟ้า คือแบบถ้าเกิดคนไม่อยากเข้าเสือก็ลัดออกไปตรงนี้ได้เลยก็ออกเร็วขึ้น
อะไรไม่อยากกลัวไม่อยากเข้าโซนเสือ
ทำไมอะลูก
เราจะเห็นสิงโตด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีหมีนะต่อไปอ่ะ เดี๋ยวต้องดูหมีด้วย
ไม่เอาอาจจะเป็นแล้วเป็นเหนียวไว้ก่อน
อ๋อ
นี่เขาบอกว่าห้ามเปิดประตูหน้าต่างโดยเด็ดขาดนี่แต่ตัวหนังสือจะกลับด้านป่ะเนี่ยใช้กล้องหน้าอ่าน
มีมัมมี่
นี่โซนสิงโต ป๊าป๊าที่ป๊าป๊าอ่านกับไอเลีย ที่เขาบอกสิงโตทำไมนะ สิงโต จ่าฝูงเป็นอะไรตัวผู้แต่ตัวเมียไปล่า เป็นล่าหาอาหารให้ตัวผู้เฝ้าฝูง
หาอาหาร
แต่ส่วนตัวเมียไปล่าได้ก็ตัวผู้กินก่อน ตัวผู้ก็กินก่อน ตัวเมีย จากนั้นก็ให้ลูกกับเมียกิน รถเริ่มเยอะละสงสัยเขาจอดดูเสือแน่เลย อุ๊ยรถยนต์ที่นี่เป็นรถม้าลายด้วยดิ รถเจ้าหน้าที่เป็นรถม้าลายด้วยดิ ฮะ รถแปลงร่างเป็นม้าลายอ่ะ
เขาอาจจะคลุมผ้าม้าลายก็ได้ป๊า
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้ปิดหน้าต่างด้วยนะ
เขาชินไงเขารู้
อืม
เขาเป็นคนให้อาหารมั้งหมาว่า
อืม
เขาไม่อยู่ที่รถนี่
นี่ป้าอัดวิดีโอไว้โดยที่แบบไม่รู้เลยนะว่า
เห็นอะไรไหม
เห็นชัดหรือเปล่าเฮ้ยนั่นไงสิงโต หลับอยู่หน้ารถเลย
ใช่ ใช่
โดยที่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ปิดประตูเพราะว่า
มันหลับหรือมันลืมตาอยู่นะ
เขาชินโหเอลิสดูดิ
มันเหมือนหลับนะ
เต็มเลยอ่ะเต็มพุ่มไม้เลยอ่ะมันคงกินอิ่มแล้วล่ะหลับมันหลับ
เนี่ยตัวที่นอนข้างล่างนะมันเหมือนลืมตาโปร่งเลยอะ
เขาไม่ มีแผงคอที่เป็นขนแปลว่าเขาเป็นตัวเมีย
อ๋อถ้ามีผมเยอะๆล่ะ
อ่า ถ้ามีขนเยอะๆตรงคอเป็นตัวผู้นะ โหมันคงอิ่มแล้วล่ะแปลว่า หลับเลย
เป็นสิงโตที่ไม่ต้องล่าเหยื่อเนาะ
ล่าไม่เป็นแล้วมั้ง ป่านนี้เอากระต่ายให้โยนให้มันยังไม่รู้เลยว่าเป็นกระต่ายนะ
สิง บ้า เหมือนแม็กซ์นะ ไม่รู้ว่าหนูคือใช่ไหม
เฮ้ยมันมองไอ้นี่ไหม
ดูมันนอนได้ <laughs> หงายแบบ
มันทำอะไรเลยอ่ะ
หงายมากเลยอ่ะ
ทำเหมือนยังไง
นอนแบบหงายอย่างเงี้ยเลยอะใช่ไหม
มันแบบเนี้ยกับพริบตาแบบเนี้ย
มันอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ
พริบตาเหรอ
กับพริบตาใส่อะไร
ป๊าป๊ามีความสามารถพิเศษนะ
แบบป้ามันก็พริบตาใส่เรียปิ๊บ
อืม
ปิ๊บ
ป๊าป๊ามีความสามารถพิเศษนะอัดวิดีโอไปด้วยนะครับรถไปด้วยได้
อืม
เจ๋งว่ะ มันก็อาจจะสั่นนิดหน่อย
แล้วมาขับรถเองเหรอ
เดี๋ยวป๊าป๊ากดปุ่มให้มันขับเองก็ได้
อืม
โอ้ลืมไป ไม่ใช่เทสลา
มาปีละป้าลองกดเถอะ ป้าลองกดเถอะไม่เป็นไร
กดอะไร
หันไปทางอื่นเถอะอลิจะบอกอย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อ โอเคโอเคป๊าป๊าดูข้างหน้าข้างหน้าน่าจะเป็นเสือ
มีกาด้วยนะ เนี่ย
เฮ้ยพอละเดี๋ยวไม่อัดวิดีโอละ
ระหว่างทาง
ไม่แขนละ
เมมเต็ม
ไม่แขน แค่นี้ก่อนนะทุกคนนี้
อย่าลืมอะไรนะ
I love you
อย่าลืม I love you
I love you
นะ คะ
อย่าลืมกด subscribe
กดเลย กด
กดแชร์ กดอะไรก็กดไป
กด
ถ้าอยากกด
กด นี่ปากดเลย
กดอะไรลูก
กดเลย กดปิดเลย
กดอะไรเฮ้ยไปถึงโซนเสือแล้ว
กด ไฟ
ดูต่อไหม
กดไฟ
ไม่ดูโซนเสือดีกว่า ขับรถกัน บ๊ายบาย